สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเลือกรถไฟฟ้าในการใช้งานนะครับ ว่าแต่ละท่านหากมีความต้องการจะเปลี่ยนจากรถน้ำมันที่ใช้กันปัจจุบันอยู่มาเป็นรถไฟฟ้าสักคันหนึ่งเนี่ยเราจะต้องเลือกจากอะไรบ้างนะครับ แน่นอนรถไฟฟ้าในท้องตลาดสมัยนี้มีราคาที่สูงกว่ารถน้ำมันในสเปคเดียวกันนะฮะส่วนอ่าเช่นยี่ห้อนี้นะฮะก็จะเห็นกันค่อนข้างบ่อยนะครับในการโฆษณาของเขาก็จะบอกว่าวิ่งได้ความเร็วสูงสุดหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบกิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จซึ่งตามบริษัทต่างๆเขาก็จะไม่บอกว่าเขา test ที่ความเร็วเท่าไหร่ แน่นอน Max Speed เนี่ยเขาบอกว่าได้ร้อยหนึ่งอ่ามันเป็นร้อยหนึ่งหน้าไมล์ ส่วนเราไปเวลาเราไปวัด จี พี เอส ซึ่งผมได้ทำการวัดมาแล้วอยู่ที่ประมาณหกสิบ จี พี เอส นั่นคือความเร็วสูงสุดนะครับ ระยะทางที่บอกว่าหนึ่งร้อยกิโลอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเมตรเนี่ย ในเมื่อไมล์ไมล์เพี้ยนเยอะแน่นอนระยะทางจริงๆเนี่ยอยู่ประมาณ ถ้าบิดหมดหมดความเร็วสูงสุดเนี่ย หมดอยู่ที่ความเร็วหกสิบเอ้ยระยะทางหกสิบกิโลเมตรถึง แปดสิบกิโลเมตรแน่นอนนะฮะวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการขับด้วยว่า เช่นหลายๆท่านที่ขับรถน้ำมันเนี่ยส่วนใหญ่จะขับอยู่ที่ความเร็วแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง อ่าแล้วแต่แต่ละแต่ละท่านนะฮะส่วนเวลาท่านมาขับ รถไฟฟ้าเนี่ยเราต้อง เราต้องขับด้วยความนุ่มนวล เราจึงจะได้ระยะทางและความคุ้มค่าต่อหนึ่งชาร์จเพราะว่าเวลาเราชาร์จแบตเนี่ยเราต้องใช้เวลามันไม่เหมือนการเติมน้ำมันเช่นคันนี้นะครับหลายๆท่าน ถ้ารู้ราคาแล้วเนี่ยราคาจะอยู่ใกล้ๆกับ Honda พี ซี เอ็กซ์ หรือ Honda เอ ดี วี ซึ่งคันนี้อยู่ในราคา เก้าหมื่นแปดพัน บาท เก้าหมื่นแปดพัน บาทหลายๆท่านรู้ราคาปุ๊บเนี่ยติดใจเลยว่าเฮ้ยโหทำไมมันแพงทำไมมัน เอ่อราคาสูงขนาดนี้ปัจจัยที่สำคัญเลยนะครับท่านยังไม่ได้คิดคำนวณว่าอย่างคันนี้ ไม่มีค่าจะต้องเปลี่ยน น้ำมันเครื่องเฟืองท้ายเม็ดชามสายพาน โอ้โหแล้วค่าความสึกหรอต่างๆนานา ไม่มีตรงนั้นนะครับไม่มีค่าน้ำมันที่จะต้องเติมทุกวันด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยรถไฟฟ้าได้เปรียบตรงนี้มากเพราะว่า ถ้าเราคิดจากการอัตราความเสื่อมเนี่ยเช่นยาง ผ้าเบรก รวมถึงแบตเตอรี่นะฮะตกอยู่แค่ประมาณ ครึ่งสตางค์เท่านั้นเองนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยอย่างต่ำๆเลยควรจะใช้ได้สองปีขึ้นไปนะฮะแต่ถ้าสำหรับคนที่มือเบาหน่อย ขับเบาๆ ไม่กระแทกคันเร่งนะฮะ แบตเตอรี่อาจจะอยู่ได้ถึง ห้า ปีขึ้นไปด้วยซ้ำไป อย่างเช่นคันนี้นะครับ ใช้งานมาแล้วที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตรนะครับ จะเห็นได้อยู่ในตัวเลขนี้นะครับ สักครู่นะอ่า สองหมื่นห้าพัน กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับ ค่าความสึกหรอถ้าเทียบกับรถน้ำมันเนี่ย รถน้ำมันตีว่ากิโลเมตรละบาทถึงบาทกว่าด้วยซ้ำสำหรับคนมือหนัก ยิ่งถ้าเป็นรถ ซี ซี เยอะๆ สามร้อย ซี ซี ขึ้นไป ค่าความค่าอัตราค่าเดินทางเนี่ยบาทกว่าต่อ หนึ่ง กิโลเมตรด้วยซ้ำ นั่นคือค่าเชื้อเพลิงอย่างเดียวนะครับ ยังไม่คิดถึงค่า maintenance เพราะถ้าคิดถึงค่า maintenance เครื่องยนต์ต่างๆนานาเนี่ย ยิ่งเป็นรถสายพานเนี่ย อัตรา maintenance เยอะกว่ารถที่เป็นโซ่สเตอร์ด้วยซ้ำไปถูกไหมครับ คันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นสเปคที่อยู่กลางๆนะฮะ ราคากำลังอยู่กลางๆ เหมาะแก่การใช้งานทั่วไป เหมาะกับการใช้ Delivery นะฮะ ส่วนสำหรับคันนี้นะฮะ ที่ผมเป็นเจ้าของเอง คันนี้ทำเอา performance มาเนี่ยไม่แนะนำนะฮะ ให้มาใช้งานแบบทั่วไป เพราะว่าเนื่องจากอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีราคาแพงเกินไปนะฮะ เพราะว่าคันนี้ทำทำเอา performance ใช้กำลังสูงนะฮะ ใช้เป็นรถบ้าน แต่สำหรับคันนี้ย้อนมานิดนึงนะครับ อยู่ในราคาที่กำลังดี เก้าหมื่นแปดพัน นะฮะ ซึ่งณเวลานี้ก็ต้องยอมรับว่าเทคโนโลยีรถไฟฟ้าเนี่ยมาใหม่ๆ แบตเตอรี่ยังมีราคาที่สูงอยู่นะครับ แต่อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานนะฮะ ซึ่งอีกหน่อยไปเรื่อยๆ ราคาแบตเตอรี่ก็จะถูกลงเรื่อยๆนะฮะ เช่นอย่างคันนี้ที่ผมบอกไว้ตาตอนต้น ว่าใช้ได้สักประมาณ สอง ปี สมมุติว่าแบตเสื่อมปั๊บ แบตเตอรี่ราคาอีก สอง ปีข้างหน้า อาจจะเหลือแค่หมื่นเดียวก็เป็นไปได้นะครับ ซึ่ง สอง ปีถ้าเราขับมาแล้ว โอ้โห ห้าหกหมื่นกิโลหรือแสนกิโล กำไรเท่าไหร่แล้ว อ่า หลายๆคนไม่เข้าใจจุดนี้นะฮะ อย่าเพิ่งไปพิจารณาราคารถตั้งแต่ครั้งแรก โอ้โห แพง รถเล็กแค่นี้ แพงอย่างกับ พี ซี เอ็กซ์ แพงอย่างกับ เอ่อ รถ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ซึ่งมัน มันไม่มีประโยชน์ในการที่จะไปคิดแบบนั้น ท่านปิดใจตัวเองไป ท่านไม่ได้อะไร ผมในฐานะเคยใช้รถน้ำมันมาก่อน และเปลี่ยนแปลงตัวเองมาใช้รถ อี วี ถึง เจ็ด ปีแล้ว บอกได้เต็มปากครับว่าความคุ้มค่ามีมากกว่ารถน้ำมันอย่างแน่นอนครับ เวลารถไฟฟ้าเนี่ยเราขับไปไหนมาไหนเนี่ยฮะ ก็เสียงจะเงียบมากเลยนะครับ เช่นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวบิดคันเร่งให้ดู เวลาเราไปผ่านตามซอกซอยเล็กๆนะฮะ เราก็ไม่ปล่อยมลพิษด้วย แล้วแถมเสียงยังเงียบด้วยนะครับ เป็นมิตรต่อคนในชุมชนนั้นๆนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถเนี่ยที่ท่อดังเนี่ย โอเค อาจจะเป็นความชอบส่วนบุคคลก็จริงนะฮะ แต่ว่า อ่า เรารู้สึกเกรงใจคนแถวนั้นนะฮะ แล้วก็ทั้งเหม็นอยู่แล้ว และยังเสียงดังอีกเนี่ย โอ้ ดูไม่ ไม่เหมาะสม เอาละครับ สำหรับผู้ที่สนใจหรือตัดสินใจนะครับ จะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองจากรถน้ำมันมาเป็นรถไฟฟ้าแล้วนะครับ สามารถเข้ามาศึกษาข้อมูลที่กลุ่ม Facebook อี วี Bike Society มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจากผู้ใช้จริง Official ได้นะครับ ลองศึกษาข้อมูลจากตรงนี้ก่อนได้นะ ส่วนท่านใดนะครับที่ตัดสินใจแล้วว่า อ่า เราจะแปลงรถน้ำมันเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ สามารถรับคำปรึกษาจาก เอส ที เค อี วี ได้นะครับผม แล้วก็มีชุดคิดสำหรับแปลงรถน้ำมันในหลายๆรุ่น สิบ กว่ารุ่นในเมืองไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ หรือสามารถปรึกษา Moto อี วี ได้นะครับ ที่บริเวณแถวๆแยกคลองเตยนะครับผม ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ